โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อ๋อ น้องสูงน้องสาวหมูเหรอ ใครอ่ะ
ทำผมอะไรมา
โอ้ยมันของรองเท้ามาให้ด้วยอ่ะอิจฉา
เมื่อกี้พี่ถ่ายแคปโอเวอร์ว่าไงเกล
ของ
โอ้ยเกลถ่ายตังค์เป็นแสนยังไม่คุยเลย
โอ้ย
เกลไถตังดูไว้เลยนะเว้ย
ฮ่า คิดถึงหนุ่มโดโด้จังเลยนะ
หนุ่มโดโด
โดโดนี่แก๊งไหนเขาโดโดเนี่ย
น้องพี่ไง
โดเดอร์
เดียวดอเดียวดอ
ค่ะคิดถึงพี่เดียวนะ
ให้พี่โทรหาไหม
ไม่ต้องหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วกัน
ไปคุยกับใครอะเห็นนะ
หาสาวจีบดีกว่าหาสาวจีบดีกว่าเฮีย
เห็นนะแบบเช่นก็ดูเนี่ยคุยกับใครน่ะ
ช้างเงือกซะด้วยช้างโง่
อ๋อเหรอก็แก้สิ
ทำพี่หันมาหน่อยหันมาฝั่งอีกฝั่งนึง ไปตรงนั้นแหละ
ผมอยากไปกำแพงเพชรกับพี่อ่ะ
ไปป้าไปป้าไม่มีเพื่อนไปเลยเนี่ย
เรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ใช่ผมอยากกลับ
อันนี้คือ
เหงาเลย
เจอเอาใจฉันไปเจอ
ผมหลับตาขับก็ได้
พรุ่งนี้วัดมิวสิกไปกันด้วยค่ะไปกันหลายคน
เมื่อกี้เขาเยอะจังเขาทำอะไรกัน
ไปบ้างครับ
งานพี่ดำค่ะงานพี่ดำ
ใครไปบ้างวัดมิวสิก
อ๋อจำชื่อไม่ได้
ครับแล้วใส่ซองผมโอนให้ใครอ่ะ
ฝากโม่มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปทีเดียว
พี่ผมว่าพี่แปะเลขบัญชีลงในห้องเดียวนะ
โดนคุยคนเห็น
ก็รวมไปที่แบบบัญชีเดียวเลย
พี่ stream อยู่อะพี่ก็ลองถามคนดูดูว่าใครจะช่วยกันไหมในนามบีจี
ไม่เป็นไรสงสารคนดู
ใช่ใช่
เผื่อเขามีจิตใจที่เขาอยากจะช่วย
ใช่สงสารคนดูไม่เอาดีกว่า
ก็เราก็เปิดตามศรัทธา
คันนี้ครับคันนี้
มันเป็นตาม
อ๋อ
ที่เขาอยากจะช่วยเผื่อเขาอยากจะช่วย
ฮัลโหลครับไหนคนไหนในบีจีจะจีบช่าง
อยู่แล้ว
วายนะคะ
คนไหนในบีจีจะจีบช่างครับไหนมานี่ดิ
คันนี้ครับคันนี้ครับคันนี้
คุณบัตเตอร์ครับ
โอ้ แม่ครับดูดิรถก็ใหม่เอี่ยมอยู่เนี่ย
ฮัลโหลพี่คิงไหนพี่บัตเตอร์ลองถามดิ
ฮัลโหลครับขอแคมหน่อยได้หรือเปล่า
แคปอะไรนะ
ขอแคมหน่อยครับ
แคปหมูเหรอ มีแต่แคปหมูเอาไหม เอาเปล่า
ไม่เอาครับขอแคมหน่อยได้หรือเปล่า
ขอค่ะ
ขอ เธอ
แล้วรีบวางสายไปไหน
ไม่ได้วางคนโทรมาซ้อน
อ๋อ
พี่รู้ปะ
เอาโทรศัพท์มา
หนุ่มเด้อไอ้
จกแคปเพื่อนไปจกหมดแล้วนั่นนะ ไม่จกแคป
มันยังไม่28เลยเหรอวะ
ไหน
อยู่รถ
ทำไมหนูจดได้
ลืมชื่อกูไปแล้วมั้ง
ขอแคปหน่อยได้หรือเปล่าครับ
ไอพี่เจ๊เอาดิเอาดิเอาดิ
ลืมคู่หูคู่ฟาร์มไปแล้วมั้ง
บีจี
เอาดิพี่เจ๊เอาดิ
หรือเปล่าครับ
ไอ้เจ๊กใจเย็น
เฮ้ยเสียงกระสุนนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บีจีครับขอแคปหน่อยได้หรือเปล่า
กล่องก็คือกล่อง
ได้เดี๋ยวหนูให้เม็ดนี้ไป
สาวสาวน้องสาวน้องสาว
แล้วถ้าหนูขอคืนนะหนูคืน10 เท่าอ่ะเอาปะล่ะ
แล้ว
ขอโทษครับไม่ได้เลยเหรอนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ต้องรอ
ไอเกลทำไร
ได้แล้วมั้งเอ้ยจบได้แล้วจบได้แล้วจบได้แล้ว
รอใครคนท้ายอ่ะ
จบแล้ว
จบได้จบเลยจบได้จบไปเลยจบได้จบไปเลย
ฟังไปจบเลยพี่ก็มาจบละ
เก๋า เดี๋ยวขออนุญาตอยู่กับหวานใจแป๊บ ฮัลโหลครับ ขอโทษครับเป่าแล้วครับเป่าเลย ครับเป่าเลยครับ
ทำไม
เป่าเลยเป่าเลย
ทำไมเอากระเป๋าไปทำอะไร
ส่งข้าวครับส่งข้าว
1095
ใครจกอยู่นี้กินให้หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เขาเก๋าพาไปเอาข้าวหน่อยดิ
พี่คิงก็บอก
โอ้ยเคจะพูดไม่ได้ยังมันไม่ใส่ไว้จริงนะ
ให้ใครเอาขาวขาวบัวขาว
ไอ้เกลเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้บีซีชนผมว่าไงครับปวดเลยปะ
จบมายัง
เมื่อกี้บีซีชนผมอ่ะ
จบตอนไหน
ใจเย็นพี่ใจเย็นเมื่อกี้ลูก
เมื่อกี้เหรอ
ลูกี้ก็ชนโมกระเด็นเลย
ใช่พี่ลิกบอก ว่าดีซีก็จะมางัด จะได้เจอพี่ลิกไหมเนี่ย ได้เจอกันตอนฆ่ากันนะ เธออยู่ไหน
เฮ้ยเราจะลบ ไปบนรถลืม
ถึงบ้านพอดี
รถมันเลียว
ซองรองแซงแหลงมังแป่งซองรองแซงแหลง มังแป่งบอรงบอเรง มังแป่งวอโซวอเคง มังแป่งวิงวิงเซงเซงมังแป่งดงลงแรงแรงดึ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 งดองดึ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 งดอง
เฮ้ย มาเร็วจังอะ
เปิดประตูบ้านนะครับ
ทำไมเปิดล่ะครับ สวัสดีครับต้องมาดูด้วยมาดูด้วยเว้ย
อ๋อ
มันต้องรอมันยืนต้องดู
สวัสดีครับ
จะเอาแคปหมูด้วย
อะไรนะ
เป็นสูหนูเป็นจะเอาแคปหมูอ่ะ
แกล้งเล่นได้ไหมก็ให้เราด้วยไง
เสียใจว่ะ
โอ้จุ๊บแก้มขาวจุ๊บขอโทษค่ะขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหมคะ ขอโทษนะคะที่จะเอาแคบหมูขอโทษนะครับ โอ้ขอโทษนะครับ
หนูมาดูด้วยไม่ดูหมูไม่จะเอาแคบหมูอ่ะ
โอ้ขอโทษได้ไหมคะขอโทษ
ไม่ต้องบูหมูด้วยล่ะ ทำไมต้องทำมันไม่ชิน
ขอโทษได้ไหมครับเธอ ขอโทษครับ กะแกล้งเล่นเอง
ฮัลโหลครับอ่านนิตยสารกันด้วยนะครับทุกคน
ขอโทษได้ไหมกะแกล้งเล่นเอง
อ่านนิตยสารกันด้วยนะครับเรารีบเข้าประเทศนะครับ
ขอโทษได้ไหมครับให้อภัยเขาได้ไหม ขอโทษได้หรือเปล่า
ก็ได้
ก็
แต่ว่าต้องซื้อชุดโตโตวาให้หนูนะ
<laughs>
หนูให้อภัยพี่ไงแต่พี่ต้องซื้อชุดโตโตวาให้หนูนะ
หนูคะ หนูคะ พี่ชอบหนูนะคะ ฮะ
ไอ้สัตว์แก๊งเราแผ่วมาก
เคยดูหรือเปล่า
ไม่ใช่
家人好
อ่ะฮะไม่ใช่เหรอ
家人好
หนูคะ
ไม่ใช่
พี่ชอบหนูนะคะอ้าวทำไมอ่ะ
好家人
แล้วมันเป็นยังไง
เขาต้องทำเสียงน่ารักน่ารัก
好เจอกันนะคะ
ไหนทำยังไง
พี่คะ
คะว่าไงคะ
พี่คะ
คะว่าไงคะ
พี่ หนูชอบพี่นะ
คือพอดีหนูชอบพี่ แล้วพี่ไม่ชอบหนูบ้างเลยหรอแต่หนูชอบพี่มากเลยนะ
เป็นแบบนี้พี่จะรับได้ไหม
อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
แล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะอาจารย์
อะไรครับ
อุ้ย
พี่คะ
อาเจ ไอเดนนะลูก
คะ เอ้า
เกลแล้วไปทำร้ายร่างกายเขาทำไม
หนูไม่ได้ทำอะไรร่างกายเขา
คนเราก็มีหัวใจนะ
หนูก็รู้ ไม่ได้ทำร้ายหัวใจเขาซะหน่อย
โอ้ ไปดีกว่า เราต้องให้อภัยกันนะลูก
หนูก็ให้อภัยเขาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เก่งมากแม่งเก่งมากแม่งกล้ามากแม่งกล้ามาก ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนอนเตียง
ขออนุญาตจุนะครับ
มึงคิดว่าไงวะตอนกูไปเก็บแคปอะไปดูร้านบนอะ
อะ
นากาแม่งชนกลัวพี่โมอะ
<laughs>
อ๋อ
เออ
คิดถึงนะ
แต่ไอ้เชี่ย
แผล
รู้เปล่า
นั่นมันรอดไงมันรอดไงเขาคนอื่นเขาเอ๋กันเริ่มไอ้เหี้ยนั่นรอด
คิดถึงมากๆด้วย
หนูก็คิดถึงเหมือนกัน
ปัญญาอ่อน
คิดถึงมากกว่า
ใช่ไหมเฮียหมู
คิดถึงที่สุดเลยนะ
เหมือนหมาหลุดกรงอะเหมือนหมาหลุดกรงอะแต่ว่าเรียกเหมือนหมาหลุด
ใช่
นะครับหอมแก้ม
กรง
มันหมาเนี่ยหมาเนี่ยหมาเนี่ย
มา
เออเหมือนไอ้เขี้ยหมาเนี่ย
เอ้ยไม่อยู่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 
เอาไอ้เหี้ยหมานะไอ้สัตว์เหี้ยหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
ไม่ได้ยินแต่เฮี้ยหมา
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว บอลบอกกูจะมา3 ทุ่มเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ย
ขออนุญาตครับขอ
เออเกิน
กูไอ้
อนุญ
ไปละ
เหี้ยอ
าต
ดทำงานเลยเพราะไอ้เหี้ยหมาตัว
หอม
เออ
เดียว
อ้าวขอใหม่
สัตว์เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ย
เออ
สัตว์เหี้ยคนแก่ไอ้เหี้ย
จำไว้
อยากเล่นนะพี่เร็วได้
อืม
ไม่ค่อยเปิดเลยเว้ย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหอมแก้ม
หอมจนแก้มช้ำหมดแล้วไม่สงสาร
ขออนุญาตหอมแก้มครับ ขออนุญาตคิดถึงครับหอม
คิดถึงนะ คิดถึงที่สุดเลยนะ
คิดถึงมากมาก
พู
คิดถึงครับ
คิดถึงนะ
คิดถึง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 ก็ไก่ล้านตัวฮะ คิดถึง มากก็ไก่ล้านตัว
รู้แล้ว
อีกข้างนึง
เดี๋ยวหนูต้องนัดร้านนะ
เดี๋ยวจะไปแซมแรมโอเคเปล่า
พี่จะไปนัดด้วยเหรอ
ใช่ เราเล่นเดี๋ยวไปช่วยไม่ไปครับไม่ไปไปช่วยเก๋าทำงานเคเปล่า
ช่วย
แล้วว่า ช่วยเก๋าไปทำกระเทียมมันจะทำข้าวขายไง
แล้วทำไมต้องไปช่วยล่ะ
ใจดี ใจดีได้ไหมครับ
ไปด้วย
ฮะ ไปได้เสมอครับแต่เราต้องทำงานแก๊งเราทำงานแก๊งเสร็จก่อนโอเคไหม
โอเค
ครับไว้ทำอะไรเสร็จเราบอกเขาโอเคเปล่า
โอเคแล้ว
จุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บ
จุ๊บปากเอา จุ๊บ
จะไปไหนอ่ะ
เชิญให้ครับปากเลยปากเลย
ไปไหน
ไม่ไปครับอยู่นี่แหละรอมาเปิดประตูบ้านให้โอเคเปล่า
พี่ไม่ไปอ่ะพี่ไม่ไปไหน
วิ่งไปเขินมาครับ จิ้มเลยจิ้ม จิ้มเหนียง
จิ้มแดง
จิ้มเหนียง
จิ้มแดง
จิ้มแก้มค่ะจิ้มแก้ม
จิ้มพุง
จิ้มหน้าม้าครับจิ้มหน้าม้า
จิ้มเหนียง
จิ้มหน้าม้าครับ
จิ้มเหนียงที่คอนะ
จิ้มหน้าม้าครับ การครับจุ๊บ ไปครับอ่ะบินกัน เราจะเข้ามาเลยหรือเปล่าไม่ไปหรอ
อยากอยู่กับพี่นานๆ
ได้ครับอยากอยู่เหมือนกัน อยากอยู่ตลอดเลย อยากอยู่ด้วยตลอดเลย ขออนุญาตหอมแก้มอีกทีนะครับ อืม
เจอกันนะ
ค่ะเราเข้ามาเลยเปล่า งั้นถ้าเกิดเข้ามาเปิดประตูบ้านมาให้ได้ไหมขอไป
จะไปไหน
ไป
ตรงไหนโอ้ย
ไปเล่น เทรนนิ่ง
เล่นอะไร
ไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อนไหนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับชื่อว่าปาเก๋า
เฮ้
ครับเปิดประตูบ้านมาให้เขาเห็นเปล่า
ครับ
ครับ อีกสักที ไปแล้ว
บ๊ายบาย เจอกันนะ
เจอกันครับ
ครับเธอ
ครับเธอ